สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ กลับมารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ ผมได้กลับมาอีกครั้งก็เพราะพวกเราทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ Comments ขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็จะบอกพวกเราว่าการมาอยู่ที่ Channel นี้ทำให้พวกเราเนี่ย ได้ประโยชน์หรือเปล่า นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยก็ได้มารับใช้พวกเราด้วยข้อมูลที่เรียนมา30ปีผมก็รู้สึกภาคภูมิใจ หวังว่าข้อมูลที่ผมเรียนมาความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ใครได้ดูแล้วชอบก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะได้ มาที่นี่บ่อยๆมีคลิปพิเศษเตรียมไว้หลายคลิปเลยนะครับ ก็คอยแอบดูติดตามกันนะฮะถ้าเรากดติดตามไว้เดี๋ยวมันก็จะไปแจ้งเตือนเนาะท่านผู้ชมให้ได้เห็นไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวครับ ชาวราศีสิงห์ ได้เวลาที่เราจะคุยกันอย่างซีเรียสจริงจังสัก EP หนึ่งครับ ท่านไหนที่ชอบคุยแบบซีเรียสจริงจังชอบการแนะนำแบบฟังแล้วตั้งตัวได้เข้าใจก็ คอมเมนต์เลข21ให้ผมสักทีหนึ่งครับ21เป็นเลขของครูอาจารย์ ของอาจารย์มงกุฎครับก็คือดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ มันคือเลขของแสงสว่างในจักรวาลนี้ครับเป็นเลขของประจำพระองค์ พระแม่มหาลักษมีเทวีแห่งแสงครับ ราศีสิงห์ในปักษ์ที่2ของเดือนกันยายนเนี่ย มีดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่ตำแหน่งวินาศครับ คำว่าวินาศเนี่ย ถ้าท่านใดเข้าใจ EP นี้อย่างตั้งใจนะครับสามารถรวยได้ จนแก่เฒ่าเลยครับอันนี้ผมพูดจริงๆดาวพระศุกร์เป็นดาวที่มอบเงิน มอบสมบัติมอบทุนทรัพย์ให้กับทุกๆคนในจักรวาลนี้ครับ พระศุกร์ไม่ใช่ดวงดาวที่เลวร้าย พระศุกร์เป็นดวงดาวที่ดีงามครับเพียงแต่ว่าท่านเป็นดวงดาวที่อยู่ในฝ่ายชาวบ้าน แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่ปรับ คู่กันคนละฟากกับดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดีจะเป็นนักบวชเป็นครูอาจารย์เป็นคนที่สอนให้ทุกๆคนนั้นเป็นคนดีครับ แต่การเป็นคนดี การเป็นคนเพียงพอ การเป็นคนไม่แข่งขันกับใคร อยู่พอดีพอกิน อยู่แบบไม่ต้องเผื่อว่าพรุ่งนี้จะมีหรือไม่ อยู่แบบนักบวช แบบนั้นไม่ใช่คอนเซปต์ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราผู้มีครอบครัว ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราผู้มีภรรยาสามีลูก จะใช้ได้ครับ วิถีของดาวพฤหัสบดีเป็นวิถีของคนที่เป็นนักบวช อันนั้นใช้แบบนั้น หรือคนที่แก่เฒ่าถึงจุดที่ต้องพักผ่อนก็จะใช้วิถีคิดแบบครุพฤหัสบดีเทพนี้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเป็น ชาวบ้านเราเป็นพ่อค้าเป็นคนทำธุรกิจ วิถีของพระศุกร์ ซึ่งเป็นอาจารย์ของเหล่าอสูรทั้งหมด เป็นวิถีที่เราต้องฟังและใช้ครับ ก็คือวิถีของการค้าขายให้ได้กำไร ค้าขายให้เผื่อพรุ่งนี้ไว้ด้วย ขายของมีกำไรเอากำไรมาเผื่อไว้วันที่ขายไม่ได้ด้วย นะอันนี้ถ้าใช่สิ่งที่พวกเราปรารถนาพิมพ์คอมเมนต์21ครับ กระบวนการของพระศุกร์นี้อยู่ที่ไหนก็ได้ในจักรวาล บัดนี้เวลานี้ดาวพระศุกร์ถอยกลับไปอยู่ที่ราศีกรกฎ เมื่อท่านถอยกลับไปอยู่ราศีกรกฎ ตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งสุดท้ายของจักรวาล จักรวาลของใครครับ จักรวาลที่ว่านี้คือจักรวาลของพวกเรา ชาวราศีสิงห์ลีโอนี่แหละครับ องค์พระสุริยเทพของเราอยู่ที่นี่ราศีสิงห์ บัดนี้พระศุกร์บนฟากฟ้า อยู่ที่ตำแหน่งสุดท้ายของจักรวาล อย่างนี้ ใครที่ทำธุรกิจอยู่เบื้องหลังคนอื่น จะมีทุน มีงาน มีการใช้จ่ายทางธุรกิจที่เหมาะสม แล้วมีผลกำไรกลับมาเยอะครับ อันนี้ต้องจอกดอกจันไว้หลายๆตัวว่า คนที่ทำธุรกิจเป็นเบื้องหลังคนอื่น ถ้าไม่ทำธุรกิจเป็นเบื้องหลังคนอื่น ดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่ง วินาศอยู่ในตำแหน่งภาษาสันสกฤตคือวยายะบวะเนี่ย จะทำให้เรานั้น เสียหายครับ แล้วเมื่อมันเสียหายจะแก้ยังไงจะทำยังไง เดี๋ยวพักสักครู่ครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงคลเรียบร้อยแล้วครับ ครับกลับมาแล้วนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับเมื่ออยู่ในตำแหน่งวยายะบวะ วินาศพินาศสันตโลหรือเปล่าไม่รู้นะครับคือเสียหาย เราจะแก้ยังไง อาชีพทุกอาชีพในโลกนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรเป็นสินค้าหรือเป็นบริการ มันจะมีการผลิต นะครับ แล้วก็นำส่งคุณลูกค้า ถ้าเป็นสินค้านี่เข้าใจง่าย ผลิตสินค้า แล้วก็ขายให้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นลูกค้า ส่งสินค้าไปจบ ถ้าเป็นบริการครับ ก็คือการหาความรู้ การเตรียมตัวก่อนไปให้บริการ คนไหนที่มีอาชีพอยู่ในฝั่งผลิต อยู่ในฝั่งเตรียมตัวก่อนไปให้บริการ แล้วคนคนนั้นคือชาวราศีสิงห์ ดาวศุกร์ดวงนี้จะให้เงินแบบ unlimit แก่เขาครับ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเอื้อเฟื้อกับเบื้องหลัง คนเบื้องหลัง คนที่คอยสนับสนุนความสำเร็จคนอื่น จะให้เงินให้ทองแน่นอน สมมติว่าเรา ขายเสื้อผ้า อยู่ที่ร้านใดร้านหนึ่งในโลกใบนี้ เราเป็นเซลล์ยืนขายเสื้อผ้าอยู่ ถ้าคุณคือชาวราศีสิงห์ ยืนขายเสื้อผ้าเจอหน้าลูกค้า ช่วยลูกค้าเลือกสินค้า อย่างนี้ดาวศุกร์เอาตังค์ที่คุณมี เอารายได้ที่คุณมี คืนเข้ากระเป๋าดาวศุกร์หมดเลย คุณไม่เหลือตังค์เลยครับ เพราะดาวศุกร์เข้าสู่ตำแหน่งวินาศพินาศเสียหาย แต่ถ้าตัวคุณบอกว่า ฉันจะไม่ขายสินค้ากับลูกค้าแบบเจอหน้าในช่วงนี้ ฉันจะไม่เจอหน้าลูกค้า แต่ฉันจะคุยกับคุณลูกค้าผ่านทางเครื่องมือสื่อสารแบบอื่น ใช้ไลน์คุย ใช้โทรศัพท์คุย ใช้อีเมลคุย ใช้การถ่ายทอดสด และลูกค้าก็ F เอา CF เอา กดสั่งซื้อเอาจากตะก้งตะกร้า อย่างนี้เรียกว่าคุณคือ ผู้เตรียมการค้าครับ ผู้เตรียมการขาย คุณไม่ได้เจอหน้าลูกค้าโดยตรง ดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งเบื้องหลัง ก็จะมอบเงินทุน มอบเงินกำไร มอบทุกอย่างที่ท่านมีให้กับคุณครับ เพราะรู ที่คุณจะรับทรัพย์เข้ามา หรือเป็นท่อใหญ่ๆ หรือจะเป็นอุโมงค์ใหญ่ๆ มันเปิดไว้ถูกด้าน ถูกตำแหน่งกับดาวพระศุกร์ที่เป็นวยายะบวะ เป็นเบื้องหลังครับ อันนี้ครับคือความเป็นหลักโหราศาสตร์ทางธุรกิจ โลกใบนี้ถ้ามองสองมุมสองด้าน ชนะทั้งสองด้านถ้ามองเป็นครับ มองเป็นอยู่เป็น หน้าหนาว เราขายผ้าห่มยังไงก็รวยครับ หน้าร้อนขายน้ำแข็งใสยังไงก็รวยครับ หน้าฝนขายร่ม ยังไงก็รวยครับ แต่ถ้าเราไม่ปรับตัวไม่เปลี่ยนใจไม่ทำอะไรที่เข้ากับสถานการณ์ ยังไงก็จนครับ เพราะมันถึงจุดขายไม่ได้อย่างแน่นอน นี่คือเนื้อหาราศีสิงห์ สัปดาห์นี้ปักษ์นี้ในเดือนกันยายน ปักษ์ที่2นี้ ดวงดาวไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับดูว่าตัวเรานั้นอาชีพอยู่ฝั่งไหนจะปรับได้ไหมจะเปลี่ยนได้ไหมจะเสริมตรงไหนเอาให้มันเป็นเบื้องหลังครับตังเข้าแน่นอน พระศุกร์ให้ตังอังคารก็รอให้สตังสุริยเทพก็รอให้สตังพระเกศก็ยืนตำแหน่งชื่อเสียงให้สตังมีแต่คนให้สตังแต่ต้องเป็นเบื้องหลังจะดีมากครับ ถ้าเป็นเบื้องหน้า คุณไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เทคนิคง่ายสุดก่อนลาจากกัน ช่วยคนอื่นครับ จงช่วยคนอื่นจงอนุเคราะห์คนอื่นจงสงเคราะห์คนอื่น เราก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของเขานั่นเองครับ ช่วยเพื่อนร่วมงานช่วยคนอื่น ยิ่งช่วยมากเราก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของเพื่อนคนนั้นของคนคนนั้นเราก็ได้มากเช่นเดียวกันครับ ก่อนดาวศุกร์จะเคลื่อนออกตำแหน่งอย่างนี้รีบช่วยเขาให้เรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมท่านผู้ชมครับชาวราศีสิงห์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกันตามธรรมเนียมนะฮะให้เรามี กันและกันอยู่กันนานๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับชาวราศีสิงห์ลีโอ ขอให้มีความโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ